คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงปัญหาแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยเนี่ยนอกเหนือจากหลบหนีเข้ามาแบบผิดกฎหมายถือว่าหนักพอสมควรแล้วนะครับแต่การหนีเข้ามาแบบผิดกฎหมายนอกเหนือจากนั้นครับโอ้โหเข้ามาอยู่กันเป็นชุมชนและที่สำคัญครับก็มาทำงานแบบผิดกฎหมายแล้วยังมีการค้าและเสพยาเสพติดแบบผิดกฎหมายเข้าไปอีกเรียกได้ว่าความผิดนั้น double ทวีคูณเลยทีเดียวโดยเฉพาะในพื้นที่การบูรณาการกำลังร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครองครับตำรวจและก็รวมไปถึงภาคเอกชนที่เขาบอกว่าปีนี้จะเอาจริงเอาจังแล้วครับจังหวัดสมุทรสาครพื้นที่ที่มีแรงงานต่างด้าวเยอะเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าโรงงานเยอะซะเหลือเกิน
ครับ
ต้องบอกว่าในการจับกุมครั้งนี้คุณผู้ชมครับตำรวจเองก็ตกใจเพราะว่ามีแรงงานต่างด้าวเนี่ยที่เขาตั้งตัวขึ้นมาเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่คือพฤติการเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจากเริ่มจากการเป็นผู้เสพก่อนผู้เสพเสร็จปุ๊บเริ่มที่จะหาเงินใช่ไหมฮะเอามาเสพต่อก็ชักชวนคนที่เป็นแรงงานต่างด้าวด้วยกันเองนี่แหละมาเสพยาเสพติดทีนี้ทำยังไงล่ะครับผันตัวเองจากการเสพมาเป็นผู้ขายขายให้กับแรงงานต่างด้าวด้วยกันเองอีกนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นการทลายชุมชนแรงงานต่างด้าวค้ายาเสพติดใช้คำว่าอัพยากันอย่างเสรีเลยทีเดียวพบแรงงานเถื่อนประกอบอาชีพผิดกฎหมายแล้วก็แน่นอนครับนอกเหนือจากยาเสพติดแล้วเจอทั้งปืนและเครื่องกระสุนปืนด้วยครับ แหมมาเป็นมาเฟียในเมืองไทยซะงั้นเลยทีเดียว
ครับ
ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าแรงงานต่างด้าวในที่นี้คือแรงงานต่างด้าวจากประเทศเมียนมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในการสั่งการครั้งนี้ครับพลตำรวจตรีธีรเดชอภิทักษ์อธิภัคกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านเองพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพิเชษพงษ์แจ้งขายคมผู้กำกับการสภ.เมืองนะครับก็สั่งการให้นำกำลังพร้อมกับกำลังตำรวจและก็บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบชุมชนแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครซึ่งแน่นอนครับเป็นแหล่งมั่วสุมของแรงงานต่างด้าวทั้งแรงงานเถื่อนที่ประกอบอาชีพผิดกฎหมายเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายแล้วนะครับยังเป็นแหล่งมั่วสุมเสพยาเสพติดด้วยคือจังหวะที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองรวมไปถึงภาคประชาชนเนี่ยบุกเข้าไปคุณผู้ชมภาคประชาชนในที่นี้คือหมายถึงว่าคนที่เป็นเจ้าของโรงงานนั่นแหละอาจจะเป็นโรงงานข้างๆที่เพื่อนแรงงานต่างด้าวแจ้งมาว่าหุยพี่ อีพม่าฝั่งนู้นน่ะมันร้ายนะมันแบบว่าตั้งตัวเองเป็นแบบเจ้าพ่อยาเสพติดอะไรประมาณนั้นปรากฏว่าครับบุกเข้าไปจับกลุ่มนั่งอัพยากันที่เรียกว่าชเนอชนิดว่าเย้ยกฎหมายกันเลยทีเดียวและที่สำคัญไม่ใช่มีคนเดียวด้วยเป็นกลุ่มแก๊งเหมือนอันธพาลเลยพอเห็นเจ้าหน้าที่ครับทุกคนก็คือต่างแยกย้ายวิ่งฮือกันหนีจ้าละวันจากการตรวจสอบนะครับจับกลุ่มแรงงานสัญชาติเมียนมา ได้ทั้งหมด ห้า คนด้วยกัน ก็คือนายซีเลนอายุ ยี่สิบสี่ ปี พร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน หนึ่งร้อย เม็ดนะครับนายเร่งอายุ ยี่สิบเก้า ปี พร้อมยาบ้าอีกจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เม็ดนายนีแปอาวอายุ ยี่สิบสี่ ปี พร้อมของกลางเป็นเครื่องกระสุนปืนขนาดจุดสองสองและก็มีนายซานรวยอูนะครับอีกหนึ่งคน แล้วก็ผู้ร่วมขบวนการที่หลบหนีไปได้อีกคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังติดตามหาผู้ที่กระทำความผิดเพิ่มเติมต่อไปนะครับ คือทั้งหมด ห้าถึงหก คนเนี่ยคุณผู้ชมเขามารวมตัวกัน ด้วยการที่ คนที่เป็นหัวหน้าแก๊งเริ่มเสพยาเสพติดก่อน แล้วก็ชักชวนคนที่ร่วมแก๊ง หลังจากนั้นก็หาเงินด้วยวิธีการขายยาเสพติดให้กับกลุ่มแรงงานต่างด้าวด้วยกันเองอีกทีหนึ่งนะฮะ ปฏิบัติการครั้งนี้ครับเป็นการบูรณาการระหว่างตำรวจทหารฝ่ายปกครอง กระทรวงแรงงานและภาคประชาชนอย่างที่บอก ภายใต้นโยบายต่อเนื่องนะฮะจากอดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็จากปัญหาที่พบว่าตอนนี้สมุทรสาครเองเนี่ยมันมีโรงงานหลายแห่งใช่ไหมครับที่ก็เอาแรงงานต่างด้าวแบบถูกกฎหมายเข้ามาทำงาน และก็มีแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเข้ามาทำงานด้วยเช่นเดียวกัน คือทั้งหมดเนี่ยชอบไปมั่วสุมและกระจายกันอยู่ตามสนามตะกร้อ แล้วก็ลานจอดรถนะฮะในพื้นที่ที่เป็นร้านสะดวกซื้อ ทีนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเขามาอยู่กันเป็นเหมือนแบบเป็นบ้านของตัวเองเลย ตั้งแก๊งกันชนิดที่เรียกว่า ไม่ถูกกันก็ยกพวกตีกัน หรือถ้าถูกกันหน่อยก็อาจจำหน่ายยาเสพติด หรือเผลอๆไอ้แก๊งนู้นก็เป็นพ่อค้ายาเสพติดเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าตำรวจบอกว่าครั้งนี้ไม่ไหวแล้วครับ ได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนมารวบให้หมดยกแก๊งเลยทีเดียว ผมให้ความรู้เพิ่มเติมหน่อยละกันนะครับในช่วงท้ายข่าว สมมุติว่านะ แรงงานต่างด้าวเข้ามาผิดกฎหมายแล้ว มาจำหน่ายยาเสพติดในประเทศไทยอีก กฎหมายในการจับกุมเนี่ยมันจะเหมือนกับคนไทยไหม นั่นก็คือในการครอบครองเพื่อเสพ จริงๆ ครอบครองเพื่อเสพยาเสพติดนะครับ โทษตอนนี้ก็คือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ส่วนการจำหน่ายยาเสพติดคุณผู้ชมจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณและก็ชนิดของยาเสพติด แต่ด้วยความที่เขาเป็นแรงงานต่างด้าวคือคนต่างประเทศพูดได้ง่าย กระบวนการจะมีความแตกต่างนิดนึง ตรงที่หลังจากจำคุกในประเทศไทยต้องบอกว่าจำคุกในไทยก่อนนะฮะเขาถึงจะถูกส่งตัวกลับเข้าไปยังประเทศต้นทางต่อไป ซึ่งแน่นอนนะครับก็จะโดนแบล็คลิสต์อัตโนมัตินั่นคือการเพิกถอนสิทธิการอาศัยอยู่ในประเทศไทย แต่ว่าสิทธินะครับที่อยู่ในโรงพยาบาลอย่างเช่น การรักษาพยาบาลการอุทธรณ์คดี คือเหมือนคนไทยทุกประการ ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนน่าจะกำหมัดนะฮะเพราะว่านอกเหนือจากมาหากินในเมืองไทยแล้ว
ครับ
ยังมาทำความผิดผิดกฎหมายแบบที่โอ้โห มันก็เป็นโทษร้ายแรงเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วงตอนนี้ตำรวจลุยจริงแน่นอนครับ